ตอนนี้ที่ ที่นิวเดลีฝนกำลังตกหนัก ตกค่อนข้างหนักครับแต่ว่า ทำไมอากาศอ้าวทำไมฝนตกหนักก็จริงแต่ว่า อากาศก็ยังร้อนอยู่ครับและแสงตะวันก็ยังมีอยู่นู่น ฝนตก ที่นี่ฝนตกเกือบทุกวันครับแต่ว่าอากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมครับประมาณสามสิบ หก ถึงสามสิบแปดองศาเกือบทุกวันนะ แล้วก็ฝุ่นละอองก็ ก็ยังเยอะเหมือนเดิมก็แปลกก็เป็นเมืองที่ มลพิษ อ่า พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เยอะมากเลย ทั้งที่ฝนตกอยู่แต่ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใด ก็ยังเยอะ ตอนนี้ก็ฝนก็กำลังจะเบาๆแล้วครับเมื่อกี้นี้ตกหนักมาก แต่ว่าอากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมครับ มันก็บ้านเรือนของชุมชนทิเบตในเมือง เดลีครับ ก็เป็นภาพเดิมๆมุมเดิมๆที่ผมถ่าย วิดีโอเอาไว้ครับ เพราะว่าผมอยู่จุดนี้ก็ก็ได้มุมเดียวเนี่ย เออ ก็เป็นที่เดิม มุมเดิมครับ แต่ที่เพิ่มเติมวันนี้ก็มีฝนตก ฝนตกครับ เมื่อกี้ก็ตกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะเบาบางเบาลงไปแล้วครับ เบาลงไปแล้ว ฝนตก แต่ว่าถึงตกยังไงก็อากาศก็ยัง ร้อนเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็น ที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดียครับ ตอนนี้ก็อากาศประมาณนี้ พอฝนตกก็ท้องฟ้าก็อาจจะสดใสนิดหน่อย ฝุ่นละอองอาจจะลดลงนิดหน่อย แต่หลังจากนี้ สองสาม ชั่วโมงก็ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะเยอะเหมือนเดิม โดยปกติก็จะประมาณ สองร้อย อัพขึ้นไปครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงนิวเดลี ก็เป็นเมืองที่มี ฝุ่นละอองเยอะ เยอะที่สุดในโลกแล้วบอกก็ไม่รู้ แต่ว่าคนที่นี่เขาก็ยังอยู่ได้ ปกติก็ไม่เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ชาวบ้านทั่วๆไปเขาก็ไม่ได้ป้องกัน ใส่หน้ากากอะไรแต่อย่างใดครับแต่เขาก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ แต่ผมถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยจะ ถ้าไม่ได้ใส่หน้ากากเนี่ยก็จะ ไม่ไหวครับมันจะจามมันจะไอมันจะคันคออะไรเงี้ย คือแพ้อากาศแต่คนที่นี่รู้สึกปกติมากครับ ฝั่งนู้นที่เห็นก็เป็นคนงานเขากำลังทำงานก่อสร้างอยู่เขาก็ ก็ปกติดีอะ เหมือนว่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนจะทำอะไรเขาไม่ได้เลยอะ <laughs> ตอนนี้ก็ฝนก็หยุดแล้วครับเมื่อกี้นี่ตกหนัก ตกหนักมากเมื่อกี้ตอนนี้ก็หมดแล้ว ฝนก็เริ่มหมดแล้วครับ พอฝนตกก็ท้องฟ้าก็สดใสนิดหน่อยพอได้เห็นบ้าง แต่ก็ไม่เยอะ ฝั่งนู้นก็มีแม่น้ำ ยมุนา